โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ ห้าจี นะครับทุกคนสำหรับ ห้าจี นะตอนนี้ก็อัปเดตอะไรมาหลายๆอย่างเนาะตัวนี้รวมๆเนี่ยก็คือลื่นเลยครับ อันนี้คลิปนี้น่าจะเป็นทางการสุดละ โอเค มา ผมจะมาเปิดกาชาให้ดูนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนสำหรับรายละเอียดนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดนะครับ รูปแรกนะก็จะเป็นรูปของโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ก็ ห้าสิบ บาทนะครับ จะได้เป็นเซตบวกสามเนาะ แล้วก็มีกล่อง ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นกาชา เก้าสิบ นะครับ ก็ไปสุ่มที่ safe zone ศูนย์ศูนย์ safe zone ที่ผมจะไปเปิดตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสุ่มมีดบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนะครับ มีโอกาสออกบวกเจ็ดด้วยนะทุกคนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น สามร้อย บาทนะครับ จะเป็นเซตบวกสี่นะแล้วก็เป็นตัวละครพันนะครับ ใครที่เติม หนึ่งพัน บาทก็จะแถมเซตบวกเจ็ดไปอีกนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นหลักเนาะโอเคนะครับถัดมานะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับ เติมเงินสะสมเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ จะได้รับเซตบวกเจ็ดนะ แต่ว่าจะมีเป็นปืนพกให้นะครับ ทุกคนค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร สามพัน นะครับ ตัวนี้ก็โหดที่สุดนะ วิ่ง สามสิบห้า รีเลือดยี่สิบสอง ถึงยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ถัดมานะครับจะเป็นอันนี้ก็สะสมเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าอันนี้จะเป็นของแถมนะครับ ทุกคนก็ของแถมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งกล่อง ห้าสิบ กาชานะครับ แร่ตีบวก วี หนึ่ง แร่ตีบวก วี สอง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นของแถมอีกขั้นหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นไอเทมฟาร์มบอสนะครับ ทุกคนก็ drop จากเมกาบอสเนี่ยก็จะมีเป็นลูกแก้วดราก้อนบอลนะครับ เอาไว้ครับตัวละคร S บวกนะครับ ทุกคนตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็เกือบเทียบเท่าตัวละคร สามพัน เลยนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าตัวเนี้ยจำกัด ห้า คนแรกเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนของต่างๆก็ drop ตามภาพเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น on เวลารับของนะครับ มีตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะ ก็บัตร on เนี่ยก็สามารถนำไปสุ่มได้ที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เอาใจสายฟรีไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับรายละเอียดอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ ห้าจี นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ มาดูกันที่กล่องกันสักหน่อยนะ มีกาชาอันนี้ให้ด้วยนะ แต่ว่าของที่เหลือผมน่าจะหมดแล้วครับ อ่า อันนี้เหมือนได้มาเพิ่มนะ ไม่รู้แอดมินน่าจะแจกนะครับสำหรับกล่อง ห้าสิบ เนาะ ก็จะมี โอ้ย อันนี้เป็นมีโดดสูงให้สุ่มด้วยนะครับ มีบวกสามบวกสี่บวกห้านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวสุ่มก่อน อ่า ก็จะประมาณนี้นะ เป็นเปิดกล่องนะครับ เฟี้ยวๆอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็จะมี skip ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากลงไม่อยากลุ้นนะครับ ก็กดตรงกลางนี่นะอ่าแล้วกดก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย skip นะครับ อันนี้เป็นกล่อง ห้าสิบ นะ เออ ประมาณนี้ ถัดมาเรามาดูกันที่กาชา เดี๋ยวแอดมินบอกว่าให้มาเปิดกล่องรีวิวซะน้อย อันนี้ผมไปเล่นมาแล้วนะ อันนี้มาอัดทีหลังเนาะ โอเคอืมมีอะไรบ้างนี่อ่ะ อันนี้ลุงอะไรเนี่ย อ๋อ craft ของนะครับ อ่า เอาบวกสามนะครับ แล้วก็ หินนี้มาแลกเป็นบวกสี่เหรอ โอกาสมีโอกาสติดโอกาสแตกนะครับ อ่า อัปเกรดสูงสุดได้ถึงบวกห้านั่นเองนะครับสำหรับ สายฟรีที่แบบว่าไอ้นั่นไอ้นี่นะ อันนี้ ไข่ครับกระเป๋า อันนี้ตายแล้วหายเลยนะครับ จะมีความสามารถก็คือวิ่งไวแล้วก็มีคีติดให้ด้วยนะครับ โอกาสติดก็สี่สิบห้า ห้าห้านะ ไม่ไอ้นี่มาก อ่ะ เดี๋ยวลองตีให้หนึ่งชิ้นแล้วกัน หนึ่งที จะติดหรือจะแตก อยู่ที่นี่แหละ เอาปืนบวกสี่แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ไหม โอเค มาตีให้ดูเลยนะครับ ตีเป็นปืนบวกห้าเนาะ อ่า ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดวงเราจะมาหรือเปล่า นี่ไงครับ แตกครับ เอ้ย แตกแล้วปืนไม่หายเหรอ อ่ะ ไปกันต่อ ปืนไม่หายเหรอวะ มี return นะครับ อืม อันนี้รีไหม return ก็เหมือนอารมณ์แบบ ของมันกลับมาปะ อ่า ยังแตกอยู่ ก็คือตีได้เรื่อยๆ สรุปไปผ่านตรงหินได้นี่ หินตีบวกนะ หินแร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอีกเหรอ อ่ะ อันนี้ ไปกันต่อ เอ้ย ติดยากเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> อ่ะ ไม่ติดเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่เจ็ดแล้วมั้งเนี่ย โอเค ตามนั้นแล้วกันนะ ไม่ตีให้ดูละ <laughs> ค่อนข้างที่จะนานนะ มาดูกาชากันสักหน่อย อันนี้คืออะไร จี ซี Ticket นะ จี ซี อ่า อันนี้มันเหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรวะ ตู้ไอ้ แลกของอะเอาของฟาร์มมาแลกนะ ไปดูตู้กาชากันดีกว่า อ่า ประมาณนี้ จะมี อุ้ย หลายอย่างเลย แต่ว่าบวกหก เออ แต่ว่าบวกเจ็ดนี่ยังได้กันไม่ครบนะ อืม แต่บัตร จี ซี ได้กันไปครบแล้ว หนึ่งล้าน จี ซี กระเป๋า อ่า ไป สุ่ม โอ้โห ชิบหายแล้ว เรามีอยู่แปดลูกครับ เปิดได้ทีละลูก อุ้ย บวกเจ็ดสวยครับ โอ้โห คนมันมีดวงอะเนาะ เออ แต่ตีบวกไม่ติดนะ อ่า โอเค เราหมดละ เอ้ย แต่ดวงดีอยู่นะ ได้ปืนบวกเจ็ดมาครับ ถือว่า อ้าวเรื่อง โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ safe zone เนาะ แล้วก็รีวิวโปรโมชั่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ มีทีมงานแอดมินมาช่วยนะ ทุกคนปะเดี๋ยวยังไงครับไปดูคลิปกัน
สมาร์กได้
โอ้โหข้างบนมันนัวจังวะ เออเออนี่อยู่นี่อยู่นี่เว้ย
ไปพี่หนึ่ง
มาไว้มาไว้ตอนนี้อยู่ชั้นล่างอยู่
โอเคโอเคเอาอ๋ออ๋อนี่นี่พี่มาแล้ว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 
โอเคโอเค
มามามาเยอะแล้ว ลุมลุมลุม
คนอยู่ไหนอ่ะ
ทีมงานเราอยู่ไหนเนี่ยมีกันสามคนเหรอ
ไปต้องมาได้ตรงกลางดีกว่า
อันนี้มามาเนี่ย
เอาเย็นนี้ก่อนเลยเอาเย็นนี้ก่อนเลย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาเย็นนี้ก่อนเลย
โอ้ยเย็นนี่ชะตาขาดฝั่งนี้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 
เฮ้ยเหลือนาทีเดียวเราเริ่มรีบขึ้นแล้วเรารีบขึ้นแล้ว
เอาไปดิไปดิเอาเอาเราต้องได้ธงนะ
ขึ้นทางนี้จะทันหรอ
ทันทันทันสิบวิ
ทันแหละตัวเราวิ่งเร็วอยู่วิ่งเร็วอยู่
ดูนะดูนะ อีกหนึ่งนาทีหมดนะ
หนึ่งนาทีหมด
เซอร์ไพรส์กัน
เราทำได้ไหมเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยเรามีโอกาสไหม
มีพี่มี
มีนะ
สร้างปาฏิหาริย์พี่
ไปอีกไปอีกแป๊บเดียว ไปเราขึ้นนี่เลยปะขึ้นนี่เลยปะ
เอาดิจัดไปจัดไป มันจะอยู่ตรงตรงข้างบนอ่ะข้างบนใช่ขึ้นมาปุ๊บก็ตรงไปเลย
มานะ
ไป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 พี่เหลือสามสิบวิ
ไปทงเลยไปทงเลยไปทงเลย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเชี่ย
กลางหน้ากลางหน้ากลางหน้าเยอะ
ธงต้องขึ้นสุดนะครับ
โอ้โหเหี้ยเอาด้วยเหี้ย
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้วพี่หนวดแล้วพี่หนวดแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
ผมผมกดแล้วผมกดแล้วผมกดแล้ว
พี่กดแล้วไอ้เหี้ย คุย
ผมกดดอนผมกดดอน
กด กด กด
ยิงยิงผมยิงแล้วกด
โอ้ย โอ้โหไม่ได้เฮ้ยสวยเฮ้ยเราได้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  เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ต้องผมขึ้นสุดเลย
ลงแล้วกูลงละกูลงละ
เราตั้งตำนานไปไปไปลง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  เฮ้ยมีบอกห้าหน้าผมพี่พี่คู่
พี่อยู่ชั้นล่างเนี่ยเออช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้พี่โดนหลัง
มันอยู่ไหนมันตกเหรอ
พี่โดนหลังเยอะพี่โดนหลังเยอะ
มันอยู่ชั้นสองชั้นหนึ่ง
ตามพี่อยู่ตามพี่อยู่ช่วยด้วย
พี่อยู่ชั้นไหน
ชั้นแรกชั้นแรกตก
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตาย
โอ้เยอะจังวะไอ้เหี้ยปืนเหลืองเนี่ย
อ่ะบวกสี่พี่
โอ้โห บวกสี่มันมันมีเป็นซิปอะ
ขึ้นได้ปะขึ้นที่อื่นได้ปะไปแอบแอบบ้าน
โอ้โหไม่มีโอ้โหไม่รอดอ่ะ แม่งไม่มีมีดด้วย
เฮ้ยมันขึ้นหอคอยเว้ย
คือ
มันขึ้นฝั่งนู้นมันขึ้นฝั่งนู้นมันขึ้นฝั่งนู้น มันมาได้ปะ
ได้ได้ได้
เราเดินชนไหม
ชนเลยเหรอ
ชนเลยไหว
จะถึง
ล่อล่อหลอกไม่ใช่เหรอแต่มันจะเข้า safe พอดีตรงนั้นมันใกล้ safe ให้มาทางนี้ไม่เหรอ ให้มันดันมา
มันได้มาก็ได้
ตรงนั้นมันใกล้ safe เลยมันจะเข้า safe
ถึงแล้วเว้ยมันกำลังจะวิ่งมาเว้ย
โอ้ยเหี้ยบวกเจ็ดสองตัว
ไอ้ตองไอ้ตองใบเป็นหัวตี้ดิ ตองใบเป็นหัวตี้ดิ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นบวกหกคนหนึ่ง
ใช่บวกเจ็ดสอง
แคนเขียวอ่ะแคนเขียวมาละ
ไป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 
นี่มามาตรงนี้บ้างที่กูมีใครอีกวะที่นี่เลยดิไดอาร์ตอะ
เหมือนจะมีแค่สามคนนะ
ใช่ใช่ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นอ่ะมีสามคน
เราไหวเหรอ
เกอร์ยิงกดให้กูหน่อยดิมัน
ใครแม่งเปิดไมค์ผิดวะ
เกอร์ตีตีไก่เกอร์
โดดโดด สี่มีสี่มีสี่
โอ้ยแม่ง
โอ้
แตกไอ้เหี้ย
โอ้แม่งมีตั้งห้าตัว
อุ้ย
กูโดนเหี้ยอะไรยิงวะเมื่อกี้เนี่ย
ผมไปแล้วนะไปรับเมียก่อน
โอเคครับ
พรุ่งนี้เจอกันพี่
ดูเซ็ตกูด้วยเนาะ
เฮ้ยขอขึ้นขอขึ้นอ่าซีโมเอ้ยขอขึ้นตึกพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนมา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 พี่มาละ
ไปจัดไปจัดไปเอาเลยเดินนักสู้
โอ้ยเหี้ย
ตูดให้ยิงหันตูดให้ยิงหันตูดให้ยิง
หลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
ไหวไหวไหว
จะขึ้นเข้าแจ้งความเพื่อน
กระโดดแค่นั้นเองมีอะไรมากวะ
รวบบันไดมันรวบบันได
เอาดิอยู่หลัง
ตรงนี้ตรงนี้
หลังแดงหลัง
โดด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 
เหมือนจะไปห้องเล็กมั้ง
ห้องบัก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 
ใช่ใช่ใช่
กี่คนวะไหวเราไหวปะ
สี่คน
โอ้ข้างบนไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างบน
เอาข้างบนก่อนมาเอาข้างบนก่อนมาไล่มันก่อน
เอ้ย แคนเขียวแคนเขียว
ลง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 
พาตัวนี้
ไม่มีไม่มีบวกห้า
กูยิงกันไม่ตายเลย มาเราเอาข้างล่างดีกว่ามา
ได้พี่ได้
เอาพอปะ ทีมงานเรา
เฮ้ยหลัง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 พี่เกอร์พี่เกอร์
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไหวไหวไหว
ข้างบนไม่ไหวหรอก
เอาเอาเซตเล็กก่อนดิบวกหกอ่ะ หกเจ็บหกเจ็บ หกกูโดนยิง
เฮ้ยเยอะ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 ข้างก็ยิงพี่ข้างก็ยิงเข้า
พี่เข้าเต็นท์พี่เข้าเต็นท์ ไปหนึ่ง อุ้ยหลังโอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ย อุ้ยจะตายจะตายจะตายไม่ไหวไม่ไหว
ตั้งโลตั้งโล
กูสิ้น
ตั้งโลอยู่
โดดแล้ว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 
ไม่ต้องโดดตามนะ
เดี๋ยวมันไม่ต้องโดดตามด้วยโหแล้วกูเล่นไงเนี่ยบอกไม่ต้องโดดตามเนี่ย
ลงแก๊งเปล่า
โดนประกบเหมือนแซนด์วิชเลยเมื่อกี้นี้
คือสองแกมันบวกกันเหรอ
มาทางนี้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 เราตั้งลำใหม่เราตั้งลำใหม่ เราตั้งลำใหม่ไว้
สองแคนมันบวกกันเหรอ บวกหกก็ไอ้บวกห้ากับบวกเจ็ดไม่ได้ตีเดียวกันหรอ
มามามา
แต่ว่ามันตีเดียวกัน
ไม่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 ได้ตีเดียวกันพี่เราโดนประกบ เราโดนแก๊งเขียวอ่ะแก๊งแก๊ง B อะไรอ่ะ B A C K
หน้าหน้าเต็นท์กับหลังเต็นท์อ่ะเมื่อกี้น่ะ
แล้วอะไรนะมองดูดีๆได้เหี้ยมากเลยอะเล่นบวกสี่แล้วแบบเดินกลางดงมาเลย
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ก็สุดอะ
ตรงนี้ เห็นนะ
เกอร์
ไหนวะ
หน้าโซนหน้าโซนมีตี้มีมีแก๊งหนึ่งแล้วก็ข้างหลังนี่มีแก๊งหนึ่งเราไหวปะ เฮ้ยเราลงมาสองคนเนี่ยนะ
อยู่ข้างบนเนี่ยตะกี้ผมยืนช่วยอยู่
โอเคโอเค
ช่วยอยู่ข้างบน
เฮ้ยต้อง หนึ่งหนึ่งลงบันไดนี้นะ เอายังเราพร้อมยัง คุยกันก่อน
พร้อมพี่
โอเค
ผมพร้อม
เอาถ้าถ้าสมมติว่าเอาไอ้เหี้ยนี่ชุดเดียวตายปะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเห็นปะ
เดียว
อะไร
เดียวได้ปะแล้วมันตัวไหน
โอเคตัวกระสอบทรายเห็นไหมน่ะ หนึ่ง
สี่
พวกสี่นะ
เออเอาดิต้อง
ให้เปิดพวกกระสุนเลย
โอ้โหงั้นไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไม่มีแผนเลยอย่างเงี้ยไม่มีแผนเลยนู่นมันอยู่นู่น
เอาเดี๋ยวเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดหนึ่งสองสาม
เนี่ยเห็นไหมเรายิงปุ๊บอุ้ย คอนเทนเนอร์แดงคอนเทนเนอร์แดงเต็ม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 
เนี่ยไปยิงเปิดจุดแล้วมันอีก
ชิบหายแล้ว พี่อยู่ในเต็นท์พี่อยู่ในเต็นท์ช่วยด้วย ชิบหายแล้ว ยิงรอบนอกหน่อยยิงรอบนอกหน่อย มาไล่พี่อยู่มาไล่พี่อยู่
นี่ผมนึกว่ามันจะไล่ผมแล้ว ผมเกือบจะวิ่งกรีดแล้ว
อุ้ยโอ้โหแตก ลงไม่ทัน
เอ้า พี่แตกเหรอพี่แตกไหนอะ
แตกข้างบน
ไป
ได้ตึกไหนโอ้ยมันขึ้นตึกนู้นมันขึ้นตึกนู้น
โอ้ยอย่าเยอะเลย อุ้ยพี่มันขึ้นตึกพี่มันขึ้นตึกมันขึ้นในตึกมันขึ้นในตึกมันขึ้นในตึก
ตึกนู้นอะ ตึกไหน
ใช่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 
ตึกนู้นไม่ใช่เหรอ
ตึกนี้ ตึกนี้ก็มีพี่ตึกนี้มันขึ้นตึกนี้มันขึ้นตึกนี้ห้าหกห้าหกคนเลย ตึกนู้นน่าจะเป็นแก๊งบวกห้าพี่ อยู่แดงพี่อยู่แดงผมเห็นแล้วอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง
ไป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 
อ้าวไอ้เหี้ยทิ้งกู
เดินมาแล้วมาแล้วข้ามแล้ว
เฮ้ย
พี่เกอร์พี่เกอร์
กูลวนหมดแล้วเฮ้ยเราโดนเราโดนประกบไอ้เหี้ยเราโดนประกบเราโดนประกบไอ้เหี้ย ต้องลงบ้าต้องลงบ้า
พี่ไหวไหมไหวไหม
เอาชนข้างหน้าก่อนมาชนข้างหน้าก่อนมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตัวเนี้ย
มันโดดมันโดดพี่มันโดดกัน
เอ้าไอ้เหี้ยทีมงานกู ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวคืออะไร
มาละมาละ
โอ้โหเหี้ยหน้าหลังเลย
พี่อยู่ชั้นล่างพี่อยู่ชั้นล่างขึ้นมาขึ้นมาทีมงาน
เจเล่มาช่วยเจเล่
สมาชิก พี่โดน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  โอ้โหจะตายไอ้เหี้ย เราต้องสร้างดิส
สร้างดิส
สร้างดิส สร้างดิสว่ะ เอาบ้านมันขึ้นไปยัง
มันจะโรยนะครับอยู่ มา
มามามา
ขึ้นทางโน้นไหม
อุ้ยเอากูเอากูติดบักเอากูโลโอ้โหกูบัก
พี่ก็แตกเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แตกเนี่ยอยู่ในบักเนี่ย
ขึ้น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 
กูบักได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
ขึ้นมา
สงสัยเฟี้ยวเกินไปไปต่อ
เจเล่เจเล่ขึ้นมาช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจนโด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 น
พี่เกอร์ตั้งร้อย สวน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 
ไปไปอุ้ยมืด
โอ้ย
กูเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหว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 ไอ้เหี้ยยาไม่ทันยาไม่ทันไข่ตั้งโล่ไอ้สัสเดียว
โอ้โหเหี้ยแตกเลย
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว
พี่ไปช่วยเลยกูจะตายกู
กูมีทีมงานจริงไหมนี่
เนี่ยยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้วมึงออกเข้าเกมใหม่มันตีไม่ได้ยี่สิบหกแล้ว
อะไร
มันบั๊กเข้าเกมใหม่
ตีเลขห้าไปเลขห้าเลขห้า
สอนเด็กบั๊กดีกว่า
ขึ้นดิเจเล่
เฮ้ยเฮ้ยบั๊กเฉย
เกอร์พี่เลขห้าไปยังเกอร์
มายังสมาชิก
มันขึ้นหลังคา
พี่อยู่คนเดียวเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เจเล่เจเล่ขึ้นมาเจเล่
พี่กูก่อนเหรอพี่กูก่อน
โอ้ยคือจะรออะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยบนหัวกูบนหัวกูเต็มเลย
เอ้ยไหนอะมาดีเนี่ย
พี่พี่พี่มันขึ้นพี่มันพี่พี่อยู่ใต้ตีนนะพี่มันขึ้นมันขึ้นสองสามตัวเลย
อ้าวแล้วข้างบนก็มีนะ
อ้าวโดนประกบ
เออพี่อยู่ตรงกลางรีบมารีบมารีบขึ้นมา
เอามาช่วยแล้ว
โอ้พี่โดนพี่โดนเร็วเร็วเร็วรีบมารีบมารีบมา รอดอยู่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 รีบมารีบมารีบมา ไหวสวยเลย
เอา
ผมมาละผมมาละ
โอ้ยโอ้ยมันมาอีกมันมาเพิ่มมาเพิ่ม
เอาตัวขาวไหม
เดี๋ยวพอไปพอไปตายนะ
อุ้ย อุ้ยหน้าหลังหน้าหลังไอ้เหี้ยหน้าหลังหน้าหลัง
ด้วยดีด้วยดีด้วยไอ้เหี้ยปั๊มยาไม่ติดโอ้โห
โอ้โหแอดมินแอดมิน โอ้ไอ้เหี้ย โอ้มันจะตายอยู่แล้ว วัดไม่ไหวแม่งมีหลายกระบอกไอ้สัตว์
ปั๊มยาไม่ติดอย่าปั๊มครับ
เลขอะไร จิวเลขก็ไม่ขึ้นเลยอะอะไรคืออะไรวะ
ตายหนึ่ง
น่าเบื่อ
โอ้โหเยอะเกิน ไอ้แล้วกูอยู่คนเดียวนี่คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ
มาแล้วผมมาแล้วพี่
โอ้พี่โดนหน้าหลังไอ้เหี้ยจบ ปั๊มยาไปแล้วด้วย โอ้โห สมาชิก ไม่มึงก็กูอะรอบเนี้ยไอ้เหี้ยมึงเยอะเกินว่ะเมื่อกี้เนี่ย กูวิ่งอ้อมตึกเลยไอ้เหี้ย
จัดไปพี่ คือมัน เฮ้ยมันก็เล่นโลกถึงเหมือนกันได้ว่ะ
ไม่เป็นไร มันเห็นเราหรือเปล่าเอาตัวขาวก่อนนะ
ได้ได้
เรือตัวนี้ก่อน
เอาได้หมดพี่เอาตัวขาวก่อนก็ได้
ตัวขาวก่อนดันเลยเฮ้ยไม่เดี๋ยวรอมันดันดีกว่าเฮ้ยมันดันพี่มันดันพี่
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
เจ็บเจ็บตัวขาวเจ็บ
หลังหลังหลังพี่หลังตัวหลังพี่ก็เจ็บ
โอ้ยโอ้ยพี่โดน
ตัวขาวตัวขาวยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตัวขาวเจ็บ โอ้ยเหี้ย
ระวัง ระวัง
ตัวดำตัวดำอะไรโอ้โหรถขาวขาวข้างหลัง โอ้โหมืด
พี่มาพี่หลังหลัง
รอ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 
สวนเลยพี่สวนตอนไหนได้ก็สวนไป
ไปไหนไปไหนวิ่งอยู่
ยิงอยู่
ถ่ายมาก่อนถ่ายมาก่อน
ได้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 
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้ายเลยเอาซ้ายเลย ตัวขาว
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โห
ไปเลยตัวขาวตัวขาว
ตัวดำข้างหลัง
อ่า
โอ้โหแม่งเยอะตัวขาวมา
หลังหลังพี่หลังพี่เกอร์ตั้งลงมา
มันปีนข้างบนอ่ะ เมื่อกี้นะ
ตัวขาวตัวขาวพันยาตัวขาวพันยา
อุ้ย
มันคมมันคมมันคม ยิงไปพี่ยิงไปเลย ยิงตัวไหนเจ็บบ้าง
ไม่มีเลย <laughs> โอ้ยโอ้โหติดแล้ว
ลองมาแล้วพี่มันมันมันได้พี่มันได้พี่ผมยิงตัวดำตัวดำเจ็บ อ่า
เดี๋ยว safe zone สี่สิบคนแล้ว
ชิบหายแล้ว
กลับมานอนหรอ
น่าจะพอแล้วเนี่ย
เล่นได้บอกห้ากัน
<laughs> น่าจะพอแล้วแม่ง
เออ
ยาวจัดเอาขวาเอาขวาขวาเอาเลย
จุ่มไปเลยตัวขาว
โลแข่งจัด
ตัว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 ขาว
มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
มันเอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่
วิ่งอยู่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 
ตัวไหนพี่ อ่าโอเค
ตัวกูตั้งไม่ติดเฉย <coughs> เอาขวามา
ได้
เฮ้ย คนดังแน่นอน
ทุบไปเลยทุบไปเลยทุบไปเลยพี่เกอร์พี่เกอร์ทุบไปเลยแตก
ตาย ไล่ไปไล่ไป
เฮ้ย เสียงคนดัง เฮ้ยเขินอ่ะ
โอ้ไม่แตกพี่
ได้แล้วได้ได้ <laughs> ครบเลย
สวยสวยสวย
เฮ้ย
มามา
เฮ้ย มีคนดังไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่ากวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย เจอคนดังอ่ะเอาดีใจไม่ได้หรอ
ไป
ไปต่อเลย
เตะละ
เดี๋ยวเราออกไปก่อนนะ
ได้ได้ได้ แสดงว่าตัวขาวเล่นโง่สุดมันไปหาพี่มันไปหาพี่สอง
ตัวขาวเล่นโง่สุด
เอ้ยมันเอาพี่มันปิดผม
ตัวขาวตัวขาว
รังรังสองทาง
มาไล่พี่มาไล่พี่ไล่พี่เจ็บโอ้โห
Forget what they doing, keep on.